สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับบ่าวเฒ่าจะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับพี่น้องครับมารับชมครับผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องครับบ่าวเฒ่าบ่ได้ลงมาสองงวดแล้วเนาะครับเนาะครับแต่ว่าเพิ่นก็ส่งแนวทางไม่บ่าวเฒ่าสู่งวดพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นให้มา03ล่างเม็ดเดียว เนาะครับเนาะกลับไปขึ้นบน ครับงวดนี้ก็เลยคุยกับเพิ่นว่าครับจะลงแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจังไปรับชมนะครับเนาะนำกันว่างวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดีครับเพิ่นส่งแนวทางไม่บ่าวเฒ่าตัวใดเนาะครับเนาะครับการแนวทางของเพิ่นบ่หลายชุดบ่หลายตัวครับพี่น้องบ่าวเฒ่าได้อยากนำเสนอนะครับเนาะให้ FC แฟนคลับทั้งช่องลองเอาไปนะครับเนาะครับถ้าชอบถ้าถูกใจโดนใจครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็พาแฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับบ่าวเฒ่าออกมาทำงานคือเก่าแหละครับพี่น้องครับมาหาข่าวให้ FC ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับเอาครับจัง ไปฟังนำกันนะครับเนาะเพิ่นส่งแต่แนวทางมาให้บ่าวเฒ่าครับฟังบ่าวเฒ่าเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะครับว่าแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีของเพิ่นครับ ตัวใดนะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565ครับแนวทางของเพิ่นก็มีที่มาเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นว่าบ่าวเฒ่านะครับเนาะเอาตัวเลขไปบอก FC แฟนคลับทั้งช่องเอาเด้อนะครับเนาะครับเพื่อเพิ่น ถูกใจนะครับเนาะครับเอาครับไปฟังนำกันครับเดี๋ยวเดินทางต่อกันครับผม ก ผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับเพิ่นส่งแนวทางมาให้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ลงรู้สึกจะสองงวดสามงวดนี่แหละครับผมนะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นให้บ่าวเฒ่ามาส่งมา03ล่างครับพี่น้องครับแต่ว่าไปขึ้นบน นะครับเนาะก็เลยได้คุยกับเพิ่นว่างวดนี้จะลงแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีให้ FC แฟนคลับทั้งช่องครับผม นะครับเนาะ ครับก็ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเพื่อท่านใดถูกใจ แนวทางของเพิ่นบ่หลายโตครับท่านผู้ชม ครับเนาะกำลังจะเดินทางนะครับเนาะไปทำงานที่เก่าแล้วครับพี่น้อง ก็เลยมีโอกาสก็จังมาเลยจะเอา ของผู้ใหญ่ใจดีลงให้ FC ครับ ได้ชมกันนะครับเนาะงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ครับ คึมๆนี่ครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศคือฝนตกปล่อยๆอยู่ครับมื้อเช้านี่ครับ เดินทางไปนำกันครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ครับ แนวทางเพิ่นกับบ่หลายตัวครับท่านผู้ชมครับงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้ บ่าวเฒ่าแล้วนะครับเนาะ ครับ บนครับเพิ่นให้มาบนหางเดียวครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ 953 นะครับเนาะครับตัดเอาเด้อสั่น2ตัวเพิ่นบ่ได้ตัดให้เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับล่าง 05 นะครับเนาะ05 คู่เดียว ครับจังใดก็ติดไว้นำในเด้อครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้บ่าวเฒ่ามา03 ล่าง ครับ แต่ว่าไปขึ้นบนตรงๆนะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาครับหางเดียวกับคู่เดียวแหละครับท่านผู้ชม ครับ935 ตัดเอาน้ำเด้อพี่น้องครับ นะครับเนาะ ครับตัด95 53 93นะครับเนาะ ครับแล้วแต่ผู้ใดมัก นะครับผม นี่ครับบรรยากาศเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางไปน้ำกันครับเบิ่งวิวไปน้ำกัน ฟังบ่าวเฒ่าเว้าไปน้ำนะครับเนาะ นี่แหละครับผมแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่น้องครับ งวดนี้ก็เลยคุยกับเพิ่นแล้วนะครับเนาะเพิ่นว่าเอาลงให้ FC เพิ่นเบิ่งน้ำแน่บ่าวเฒ่าสั่นงวดนี้นะครับผมครับบ่าวเฒ่าก็เลยนี่แหละครับพอดีได้โอกาส นะครับเนาะ ครับได้โอกาสลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับก็ถือว่าแนวทางเพิ่นบ่หลายพี่น้อง ครับ ฟังบ่าวเฒ่าไปนำเด้อครับผมอาจจะเว้าวนไปวนมาแน่เนาะครับท่านผู้ชม <laughs> ว่าวนไปวนมาแน่แหละครับคุยกันนะครับพี่น้องก็แล้วแต่ผู้ใดมัก นะครับเนาะก็ถือว่าแนวทางของเพิ่นนี่ บ่หลายชุดพี่น้องบ่หลายชุดบ่หลายคู่ นะครับ บรรยากาศมื้อนี้ครึมๆครับท่านผู้ชมบรรยากาศครึมๆ ตอนเช้านี่ฝนก็ตกปล่อยๆปล่อยๆเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าแนวทางของเพิ่นมีที่มาเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นว่านะครับเนาะเพิ่นว่าขอพ่อไว้เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นมาให้สุงวดนะครับเนาะ ก็ถือว่าบ่หลายคู่บ่หลายชุดล่ะครับพี่น้องแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ ครับเพื่อมีโชคนำเพิ่นครับ ก็ขอบคุณเพิ่นล่ะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับพี่น้อง ครับเพิ่นบ่ให้ออกนามนะครับฮู้จักกับเพิ่นอยู่ครับท่านผู้ชม ครับเพิ่นว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลายคู่บ่หลายชุดบ่หลายโต นะครับบ่าวเฒ่าก็เลยคุยกับเพิ่นว่างวดนี้ เอาลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องเพิ่นได้เบิ่งนำเพิ่นว่าลงเลยบ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะครับเนาะครับเพื่อเพิ่นมักนำนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายชุดเลยพี่น้องครับ เดินทางไปนำกันครับผมเดินทางไปทำงานนำกันครับผมมากับแม่หมูนะครับท่านผู้ชม แม่หมูก็เป็นหลานบ่าวเฒ่าเด้อครับพี่น้องบ่าวเฒ่าเป็นลุงนะครับท่านผู้ชมครับออกมาทำงานนี่แหละครับพา ออกมาทำงานพี่น้องเดินทางไปนำกัน นี่ครับ เอาครับ แนวทางเบิ่งแนวทางของเพิ่นอีกครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดี 1 ตุลาคมนะครับเนาะ 2565 ครับ 953 นะครับเนาะ หางเดียวเด้อครับพี่น้อง 953 หางเดียวครับ ตัดเอาเพิ่นว่าครับ สองตัวจะชอบ 95 93 53 ตัดเอาเด้อครับ แต่ว่าล่างเพิ่นว่าวิ่ง 0 ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับ 05 นะครับผม เพิ่นว่ากันไว้นำเด้อ หามาบนครับท่านผู้ชม พี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้พระบ่าวเฒ่า 03 นะครับเนาะ นี่เพิ่นให้มา 05 หน่อยคู่หน่อยชุดครับพี่น้อง นะครับเนาะ โอ้ ครับ มื้อนี้กะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ครับผม บรรยากาศบ่แดดครับท่านผู้ชม บ่แดดครับ นะครับเนาะ เป็นแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ลง รู้สึกว่าจะสองงวดสามงวดแล้วครับพี่น้อง นะ ลองพิจารณาเพื่อชอบนะครับเนาะ เพื่อชอบนะครับ เพื่อถูกใจ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เลขน้อยคู่น้อยชุดนะครับเนาะ ครับ ถือว่าเลขน้อยคู่น้อยชุดครับ หางเดียวล่างคู่เดียวครับ โอ้ เพิ่นตัดหญ้า ชาวบ้านเพิ่นทำความสะอาดพี่น้องครับ รวมพลังนะครับเนาะ นี่ครับ เอาเดินทางไปนำกันครับ ชมวิว ชมวิวนำทางไปนำบ่าวเฒ่าพี่น้องครับผม ครับ ครับ มีโอกาสก็เลยได้ลงนะครับเนาะ ครับ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ถ้าท่านใดได้เคยได้ชมได้ตามมาเนาะพี่น้องครับ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดี บ่าวเฒ่าบ่ได้ลงมาแล้วสองสามงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางเพิ่นเข้า บ่าวเฒ่าก็เลย งวดนี้ก็เลยเอามาลงให้ <coughs> FC แฟนคลับทั้งช่องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ นี่แหละครับ การเดินทางไปทำงานแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง นี่แหละครับผม เอาครับ สุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ เอาบ่าวเฒ่าขอให้ FC แฟนคลับทั้งช่องสุขุสุคนเด้อครับพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขุสุคนทุกท่านเด้อครับพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลเข้าสุคนนะครับเนาะ ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ